ผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้อาจจะมาตามแนวทาง ของปู่ขุนกันเนาะครับคุณผู้ชมเนาะถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไป ครับรับครับส้มข่อยเบิ่งแนวทางของปู่ขุนน้ำกันเนาะครับคุณผู้ชมเนาะ
ตัดให้แล้ว
อันนี้คัดคักแล้วบ่ปู่
คัดคัดแล้ว มื้อนี้ทีมงานประเทศจะหมดมื้อนี้
ทีมงานท่านได้ไปหาอยู่ครับ
มาปีก่อน
มาครับมาก่อนมาปีก่อนครับ
คัดโค้งไปเลยเนาะ
ครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วปู่
คัดโค้งแล้ว คัดโค้ง ที่วันที่หนึ่งมีข้อเนาะ
ครับวันที่หนึ่งปู่
อืมข้อ มีข้อ ตัดบนตัดล่างก่อนเนาะ
ครับ
บนล่างไปเลย บนล่างไปเลยอันนี้ชุดบน จับเลย บ่หลายบ่มากมันก็ได้ จับปู สี่สาม
อันนี้บนเนาะปู่เนาะ
บนบน
สี่สาม
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด เอาสามคู่นี่พอละ
บนมันบ่ปู่นี่
บน
บนนี่มีให้สามคูณบ่ปู่
ให้สามคู่เลย
โอ้สรุปแขนๆได้บ่ปู่
แขนแขนเลย
สี่สามสี่เจ็ดสี่แปด
วิ่ง
วิ่งบนบ่ปู่
วิ่งบน เอาสี่ตัวเดียวนี่แหละ
วิ่งบนสี่ครับ
กลับเอาในเลย
ครับสี่สามสามสี่เนาะปู่เจ็ดสี่สี่เจ็ดกลับตัวด้วยสี่แปดแปดสี่
มันบ่หลายคู่ ให้ว่าคันมัน คันมันสิบ่มักอันนี้ก็ผู้ให้สี่ไปตัวเดียวคืออยู่หลักสิบแล้วไหม
โอ้ปูหลักสิบโอ้อันปูหลักสิบ
ไล่เลย
สี่หลักสิบเล่นบ่ปู
แม่นไล่เลยคันบ่มักสามคู่นี่
อืม ครับบ่
ไล่แต่สี่ศูนย์ไปเลย
เนี่ยลูดเล่นบ่ปู
รูดเลย ให้ไปแล้วเด้
โอ้ ว่าวิ่งสี่เด่นที่สี่
เด่นที่สี่
ให้ว่าสี่หลักสิบเนาะปูเนาะ
แม่น
สี่หลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ
คันมัน สามตัวก็มี
ศูนย์
ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ แปด โอเด่นจังไงตัวใดมันถอกันหมดเลย <laughs> มักซ้ำกันหมดเลยเลขสองตัวนี่สามตัวนี่
มักทอกันที่ปู ทั้งสองคู่บ่บ่เน้นละปูมักทั้งสองตัว
แม่น
แต่ว่ามักทั้งสองตัวโลดทั้ง
อ่า
สี่ ทั้งศูนย์ศูนย์สี่สามสี่ ศูนย์สี่แปด
เลขมักหมดทุกตัว
ครับ
คันที่เติมมานี่ คือไล่ไปเลยนะหน้าตัวนี้ไล่ตั้งแต่สี่ศูนย์ไปเลย
ครับ ไล่แต่สี่ศูนย์ไปฮอดสี่เก้าติครับ
มัน มันมันเก่งในหมดทุกตัว
เพราะว่าปูมักสี่แห้งเนาะปูเนาะ
มัน มักสี่ คันว่าม่านล้านวางสีไปสี่รับทิพพร้อม แต่ว่าขันมันตัวนี้มันคุ้มอยู่ทั้งบนทั้งล่างเด้
อืม
แต่ว่าเขาเอาเอาไว้ทั้งบนทั้งล่างหมด
ครับ
แต่ว่าให้ให้บนไว้แม่นว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่หลักสิบไปเลย
โอ้สี่อยู่หลักสิบเนาะปูเนาะ
มัน มันไปได้หลักสิบ ขันมันมา ขันมันมาหลักหน่วยมันมีบ่กี่ตัวเลยบ่เอาลงมาสิ เนี่ย ขันมันมาหลักหน่วยมันสิอยู่ซุ่ม ตัวกลับนี่ สามตัวนี่
ครับคันมาหลักหน่วยเนาะปู
แม่น มันสิอยู่ตัวกลับซุ่มนี่
อันนี้บนเนาะปูเนาะบน
บนบน กัน
โอ้งวดนี้ปูแยกแยกให้เล่นบ่ปู
แยกแล้ว
แยกบนแยกล่างให้เลย
มันว่ามันว่าหลายตัวเลย
บ่หลายคู่ติปู
ยันแต่แต่มันล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างคือจัง <laughs> วันที่แล้ว
บ่เป็นหยังหรอกปู
<laughs> วันที่แล้วมันว่าละว่าบนมันไปอยู่ล่างบนนะ <laughs> กะยามันเนาะ ก็ มันมาหลายตัวให้เขาเจ้า
ว่าอัน
ให้เขาเจ้าเอานั่นเอาเนาะ
อันว่าศูนย์แปดบนติปู
เออว่าศูนย์แปดบนมันไปลว่าศูนย์แปดบนมันไปล่างเป็นแปดศูนย์
ก็เข้าตก
ถือว่าบ่เข้านี่จังซั่น
คือว่าบ่เข้ากับเข้าเป็นตัวกลับพร้อม
ถือว่าบ่เข้าเด้อคันเป็นจังซั่น มันตกกลับ ศูนย์สอง บ่หลายตัวดอกศูนย์ก็ได้อันนี้สามตัวคือกันนี่ปัญญาเกต
ครับผม
ศูนย์สี่ ศูนย์ก็มาดีคือกันแต่ศูนย์นี่
เอาปูขั้นตัดเหรียญมันก็ตรงกันตัวกับบน
แมนแมน มันไปได้หมดนั่นนะแต่ว่าเอา ศูนย์แปด ศูนย์นี่ธรรมานี่มาทั้งหลัก หลักหน่วยหลักสิบเด้อศูนย์เด้อ
มาหลักหน่วยหลักสิบได้เห็นบ่ปู
มาได้หมด แต่ว่าสี่นี่ สิหนักอยู่หลักสิบอย่างเดียว ก็ วิ่งให้สองโต หลุดเอาหลุด อยากหลุดบนหลุดล่างก็แล้วแต่ ว่าจะให้ตัวเดียวมันก็มันมันมีตัวหนึ่งมาค้ำโยนนะ ศูนย์กับแปด
โอ้ล่างวิ่งศูนย์กับแปด ล่างวิ่งศูนย์กับแปดได้อพี่น้อง
ว่าจะให้วิ่งตัวเดียวมันก็จังไดล่ะ
วิ่งศูนย์กับแปด
มันตัดบ่ได้ไหมระหว่างศูนย์กับแปดนี่
ศูนย์กับแปดนี่เน้นโอ้บ่มีตัวเน้นบ่ปู
นี่อยู่ อันตัวเน้นสิตัวนี้รถนี่
โอ้เน้นศูนย์สี่ติปู
แต่ว่ามันเน้นได้หมดแหละแต่ว่ามันสิเอาเอามันเป็นตัวอื่น
มันบ่หลายคู่เนาะปูเนาะ
มันว่าหลายคู่
บนสามคู่ล่างสามคู่
แม่น จำได้ ให้ว่าเดี๋ยวนี้สี่นี่เป็นตัวการันตีเลยเอาไปเฮ็ด
มาแน่นอนบ่ปู
กับตัวใดก็ได้เออ
มาแน่นอน
แม่น
บ่มักปูจับก็หามาใส่ได้บ่ปู
แม่น เป็น
สี่นี่
เป็นหลักสิบพร้อม
อืมสี่เป็นหลักสิบ
เป็นหลักสิบได้พร้อม เป็นหลักหน่วยมัน ถ้ามันเป็นหลักหน่วยมันสิมีอยู่ หลักหน่วยมันสิมีสี่เจ็ด มันสิมีเจ็ดสี่กับแปดสี่ กับสามสี่เนี่ยซุ่มออกขึ้นมาเนี่ยล่ะ ศูนย์หน้าสี่ สามสี่ศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์สี่ยังกะยาขันเป็นสามตัวนี่ผู้สิเอาหมดเดี๋ยวนี้
ลอตเตอรี่เห็นบ่ปู
แม่น
ถ้าลอตเตอรี่เขามาปูขี่เอามัดบ่ปู
รูดเลยขันศูนย์ศูนย์หลักร้อยเด้
ศูนย์หลักร้อยครับ
สี่มาแล้วตัวหลังสิเป็นหยังกะยาบ่เกี่ยวคือว่าผู้สิรูดสี่แล้วเด้
อืม ที่รูดสี่เนาะปูเนาะ
หน้าให้เป็นศูนย์
ถ้าลอตเตอรี่มาปูสิจัดเลยบ่ปู
ในสิบตัวนี่
ครับ
ขนาดเป็นศูนย์หลักร้อยนี่เป็นศูนย์แล้ว
อืมศูนย์หลักร้อย
สี่หยังกะยาอยู่ทางหลัง
อ่ะปูว่าศูนย์หลักร้อยได้อพี่น้องเด้อ
สี่
ส่วนเอ้า
บัวมัน
ส่วนบนส่วนบนศูนย์หลักร้อยเนาะปูเนาะ
ส่วนบน เออ
แต่ว่าล่างบัดศูนย์อยู่หลักหน่วย
อยู่หลักสิบหลักสิบ
ร้อยหลักสิบ
อืม
ผมก็เว้าผิดขนาดได้เลียวเห็นอยู่ก็ยังอ่านผิด
เป็นหน่วยก็ได้อยู่เป็นหน่วยก็ได้คือกันมันเป็นได้ทั้งสองตัวเออ
ว่ามันก็ต้องสิบ่กลับคือเก่าบ่ปู ปฏิเป็นคือศูนย์แปดที่ปูก็ต้องกลับตัวนำ
เป็นได้ทั้งสอง แม่น
มันสิเป็นคือศูนย์แปด
แต่ว่าขันมานี่มันเป็นศูนย์แปดแล้วเด้
ครับ
ถามว่าท่านก็ไล่เอาได้ทุกตัวคือกันศูนย์ แต่ว่ามันอยู่สองตัวมันเลยว่ายาก
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม ปูให้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว
<coughs> แม่นไม่ใช่นี่ล่ะ
ครับบน สี่สามสี่เจ็ดสี่แปดปูวงกลมให้สี่แปด ส่วนเลขวิ่งก็ให้วิ่งสี่ สี่ตัวเดียวแขนแขนเม็ดเดียว
คันอยากรวยนี่คือรูดสี่กับศูนย์หมด
รูดสี่กับศูนย์เนาะปูเนาะอยากรวย อยากได้ปลดหนี้ปลดสินก็รูดสี่กับศูนย์ปูว่า
แม่น
ส่วนเลขสามตัวก็ศูนย์สี่สาม
สิสิรูดไปล่างไปบนกับพิจารณาเอา
ศูนย์สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อบน ส่วนล่างก็ ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปด วิ่งศูนย์กับแปด ส่วนตัวเน้นสี่ศูนย์เนาะปูเนาะ
แม่น
อ่ะแคปหน้าจอครับผม
นี่ สิเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ
อันตัวนี้สองตัวนี้มันเข้าในนิมิตนำนี่นี่บ่บ่แก้ให้ฟังว่ามันสิเข้าจังได
อืมครับอ่ะ
ก็เลยเป็นตัวเก่งเลย
อ่ะวันที่หนึ่งมีนาขอให้โชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุผู้สุคน
ลอตเตอรี่มาหอบเลยพี่น้องสองตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันห้องพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม